สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาทำเมนูผัดกะหล่ำปีน้ำปลาครับ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วก็ผัดยังไง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เอากะหล่ำนะครับ มาฉีกครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ฉีกไปเรื่อยๆ เอาแต่ช่วงใบครับ โอเค ล้างครับ แล้วเราก็เอาขึ้นมาปล่อยไว้ครับ สักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งหน่อย แล้วเดี๋ยวไปผัดกันครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งด้วยนะครับ ใส่พริกแห้งนะครับมาตำ นี่ครับพริกแห้งเดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดด้วยครับ เอาพริกกับกระเทียมที่เตรียมไว้เนี่ยมาตำ นะครับ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปผัดกันครับ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันพอประมาณครับ ผมจะเริ่มใส่ พริกกับกระเทียมไปก่อนนะครับ นี่ของเราใส่หมดเลยครับ ใส่พริกแดงลงไปครับ ใส่น้ำปลาครับ หนึ่ง สอง ประมาณสองช้อนครึ่งครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ